คุณพ่อคุณแม่เคยสงสัยกันไหมคะว่าสายตาของลูกเนี่ยจะสั้นมากขึ้นเรื่อยๆไหมและจะสั้นมากจนถึงเท่าไหร่ วันนี้หมอจะพามารู้จักกับเครื่องมือที่ใช้ทำนายสายตาของลูกชื่อว่า Myopia Master เด็กจำนวนมากเนี่ยเริ่มมีสายตาสั้นตั้งแต่ช่วงอนุบาลเลย แต่มักจะไปตรวจเจอในช่วงในวัยประถม เพราะว่าลูกเนี่ยสามารถที่จะบอกได้แล้วว่ามองไม่ค่อยชัด ซึ่งพ่อแม่ที่มีลูกสายตาสั้นเนี่ยก็จะพาไปตรวจรักษาวัดสายตาซ้ำทุก หก เดือน เพื่อดูว่าสายตาสั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นแค่ไหน แต่คำถามที่พ่อแม่เนี่ยอยากรู้และยังไม่เคยมีใครให้คำตอบเลยก็คือว่าลูกเนี่ยจะสายตาสั้นจนถึงเท่าไหร่ และเด็กที่มีภาวะสายตาสั้นอยู่เนี่ยพ่อแม่ก็มักจะพาไปรักษาชะลอสายตาสั้นด้วยวิธีต่างๆ เช่น การหยอดยา การใส่คอนแทคเลนส์ การใส่แว่นชะลอสายตา หรือการเพิ่มกิจกรรมนอกบ้าน วิธีเหล่านี้มันช่วยได้จริงไหม มันชะลอสายตาสั้นได้จริงไหม เพราะว่าภาวะสายตาสั้นเนี่ยมันไม่ได้แก้ไขแล้วก็จบด้วยการใช้แว่นตาหรือว่ารักษาสายตาสั้น แต่เพราะว่าเด็กที่มีสายตาสั้นมากๆเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคทางตาอื่นๆ เช่นจอประสาทตาบาง จอประสาทตาเป็นรู ต้อกระจกต้อหินในอนาคต เครื่อง Myopia Master คืออะไร Myopia Master เนี่ยเป็นเครื่องที่จะช่วยทำนายแล้วก็วิเคราะห์ว่าเด็กคนหนึ่งที่สายตาสั้นเนี่ยจะสายตาสั้นมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงเท่าไหร่ โดยเครื่องเนี่ยจะมีการตรวจคือ หนึ่ง วัดความยาวของลูกตา สอง วัดความโค้งของกระจกตา และการวัดค่าสายตา หลังจากได้ค่าทั้งหมดแล้วเนี่ยเครื่องจะเอาไปคำนวณค่ะ โดยใช้ฐานข้อมูลนะคะของเด็กทั่วโลกเลยเนี่ยเพื่อมาประมวลผลและบอกได้ว่าเด็กคนนี้สายตาสั้นเนี่ยจะมากจนถึงเท่าไหร่อย่างเคสนี้นะคะอายุ เจ็ด ขวบเนี่ยมีสายตาสั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ โดยเครื่องเนี่ยวัดแล้วทำนายได้ว่าหากปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยเด็กคนนี้เมื่ออายุ สิบแปดเนี่ยจะสายตาสั้นไปถึง หกร้อย เลยทีเดียว ข้อมูลที่ได้จากเครื่อง Myopia Master เนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเลขค่ะ แต่จะเป็นเป้าหมายในการรักษาของลูก ผลการตรวจเนี่ยจะบอกได้คร่าวๆค่ะว่าสาเหตุที่ลูกสายตาสั้นเนี่ยเป็นจากปัจจัยอะไร เป็นเรื่องของความยาวลูกตา หรือเรื่องของเลนตา จะทำให้เราเลือกวิธีการชะลอสายตาสั้นเนี่ยได้ตรงจุดมากขึ้น เช่น การใส่แว่นควบคุมสายตาสั้น การใส่คอนแทคเลนส์ การใช้ยาหยอดตา และการเพิ่มกิจกรรมนอกบ้าน เราสามารถที่จะตรวจซ้ำได้ หก เดือนค่ะ เพื่อดูว่าการรักษาชะลอสายตาสั้นเนี่ยได้ผลจริงไหมนะคะ ซึ่งถ้าได้ผลเนี่ยเราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยจะชันลง ไม่ต้องมารอลุ้นค่าสายตาสั้นค่ะ ค่อยรู้ว่ามันไม่ได้ผล ค่า Myopia Master เนี่ยจะช่วยทำนายค่าสายตาของลูก แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยวางแผนอย่างมีเป้าหมายค่ะ ไม่ใช่การรักษาแบบเดาสุ่มสำหรับพ่อแม่ที่มีลูกสายตาสั้นเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาตรวจที่โรงพยาบาลจักษุอินส์ได้เลย จะได้เริ่มวางแผนการรักษาสายตาลูกตั้งแต่วันนี้
หากใครชอบคลิปความรู้แบบนี้ ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ